ไอคอนสยามคิส แล้วก็ Thailand Festival 2024 นะครับพี่น้อง นี่คืองานเพิ่นนะครับก็สิมีนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติก็ชอบนะครับ ก็มาเล่นว่าวกันหลายนะครับบ่ว่าแต่คนไทยนะครับพี่น้อง นี่คือชาวต่างชาตินะครับสิ่งที่บ่าวกิแหล่งเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ชาวต่างชาติเต็มนะครับบ่ว่าแต่คนไทยนะครับ ต่างชาติก็อยากเล่นว่าวบ้านเพิ่น <laughs> บ้านเพิ่นสิบ่มีว่าวเล่นคือบ้านเราบ่หรือจั่งใดนะครับ มาเห็นก็เอากันใหญ่เลยนะครับ พี่น้องเบิ่งโอ้ยว่าว LED สวยครับพี่น้องสวย ถือว่าเป็นการทำแลนด์มาร์คที่ดีมากๆนะครับ พี่น้องเบิ่ง นักท่องเที่ยวต่างชาติให้ความสนใจเลยนะครับ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับ เต็มเลยนะครับ
ขาย 150 บาท ครับผมวันนี้มาจัดโปรโมชั่นกันเลย
ว่าวใหญ่สิขึ้นมาลุ้นนำกันนะครับ พี่น้องลุ้นนำกันธงชาติไทยอย่างดี
100 บาท only
ว้าว ขึ้นไปแล้ว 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 โอ้ยครับพี่น้องขึ้นไปแล้วว่าว LED
ใช่
ขึ้นไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวกิแหล่ง Channel นะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ในงานนะครับ พี่น้อง ไอคอนสยามนะครับบ่ฮู้ว่างานหยังนะครับ ข้างหน้าตรงไปนะมันสิเป็น งานปล่อยว่าวอะครับ ปล่อยว่าว LED นะครับ แต่ว่างานนี้นะครับ พี่น้องก็มีว่าวหลายนะครับบ่าวกิแหล่งสิพาไปเบิ่งข้างในนะครับ เพิ่นก็สิแสดงว่าวอะครับ เบิ่งครับนักท่องเที่ยววันนี้เยอะนะครับ เพราะว่ามีงานนะครับไอคอนนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 นะครับ พี่น้องวันท้ายเดือนนะครับก็ขออนุญาตพี่ๆนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เบิ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาไอคอนนะครับสำหรับงานว่าวนะครับ นี่ก็ว่าวภาคเหนือนะครับอ๋อว่าวแต่ละว่าวนี่ ภาคกลางนี่ว่าวจุฬาฟ้านะครับ พี่น้องภาคเหนือนะครับว่าวพระร่วงอ๋อภาคเหนือว่าวพระร่วงนะครับสิมีว่าวแต่ละภาคละภาคนะครับ พี่น้อง เบิ่งครับเพิ่นแสดงว่าวว้าว สวยบ่ครับพี่น้องสวยบ่ ถือว่าเพิ่นจัดกิจกรรมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ให้สถานที่บ่เงียบเหงานะครับ ให้คนเข้ามาเที่ยวสถานที่นี้เรื่อยๆนะครับ เบิ่ง โอ้ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเห็นยังตกตะลึงครับพี่น้องนี่ชื่องานเพิ่นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวบ่าวกิแหล่งสิไปอ่านให้เบิ่งทีหลังนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวครับพี่น้องแน่น แน่นทุกทางแน่นทุกสารทิศนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเพียบนะครับ เบิ่งทางนั้น โอ้ย เต็มหมดนะครับ เล่นว่าวกันใหญ่เลยนะครับ ว้าว เท่มากครับพี่น้อง นี่ว่าว LED นะครับ สวยมากครับ คันลำนั่นนะครับ ว่าว LED ว่าวบ่มีลมก็ว่าวขึ้นนะครับพี่น้อง นี่ครับงานนะครับ ไอคอนสยามคิดนะครับ Thailand Festival นะครับพี่น้อง 2024 นะครับ แม่นบ่ครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งอ่านภาษาอังกฤษสิเพี้ยนแหน่จักหน่อยนะครับ ถืกแหน่บ่ถืกแหน่นะครับ ไอคอนสยามคิด แล้วก็ Thailand Festival 2024 นะครับพี่น้อง นี่คืองานเพิ่นนะครับ ก็สิมีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติก็ชอบนะครับ ก็มาเล่นว่าวกันหลายนะครับ บ่ว่าแต่คนไทยนะครับพี่น้อง นี่คือชาวต่างชาตินะครับ สิ่งที่บ่าวกิแหล่งเห็น เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ชาวต่างชาติเต็มนะครับ บ่ว่าแต่คนไทยนะครับ ต่างชาติก็อยากเล่นว่าว บ้านเพิ่น <laughs> สิบ่มีว่าวเล่นคือบ้านเฮาหรือจั่งใดนะครับ มาเห็นก็เอากันใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ว่าว LED สวยครับพี่น้อง สวย สวยมากๆ ครับ เบิ่ง อันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นก็มาเที่ยว ชอบกันใหญ่เลยนะครับ จะมีการซื้อขายว่าวนะครับทางนี้ พาไปเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเล่นว่าวกันใหญ่เลย ว้าว สนุกจริงๆ ครับ โอ้โห นะครับ คนไทยเอาใจนักท่องเที่ยว เห็นบ่ครับพี่น้อง มีสิ่งใหม่ๆ แปลก พร้อมที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวได้เล่นได้ชื่นชมกันนะครับ เบิ่ง ว้าว ว่าว LED ชอบอะครับ อันนี้นะครับพี่น้อง ก็สิเป็นร้านขายว่าวเพิ่นนะครับ ไผก็มาเล่นว่าว มาถ่ายรูปกับว่าวได้นะครับพี่น้อง มาทางนี้นะครับพี่น้อง ก็สิเป็นร้านขายว่าว ชอบว่าวเล็กว่าวใหญ่ก็มาถ่ายกันได้นะครับ มารับชมกันได้ มาซื้อได้นะครับพี่น้อง เบิ่งทางนั้น ว้าว สุดยอดนะครับพี่น้อง คือว่าไอเดียหรือว่าสุดยอดไอเดียนะครับพี่น้อง เล่นกันใหญ่เลยครับ โอ้โห อันนั้นสูงมากครับพี่น้อง เทียบตึกขนาดลำนั้น ว้าว พี่น้องที่พาย่างไปทางนั้นอีก พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งได้ทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละน้ำใจของคนไทยนะครับพี่น้อง เวลาเกิดอุบัติเหตุอิหยังเพิ่นสิบ่แบบว่าโวยวายฮ้ายนะครับพี่น้อง นอบน้อมถ่อมตนนะครับ เมื่อกี้ว่าวนะครับ สักตำหัวเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังนะครับพี่น้อง ก็เห็นได้นะครับ ต่างคนต่างมาเที่ยวนะครับ ไผก็อยากเที่ยวให้มีความสุขนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ไผก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ย ว่าวหลายเลยนะครับ ทางนี้ ทางนี้กำลังเล่นกันใหญ่เลย เด็กๆ ชอบมากครับ แบบนี้ก็มีนะครับ เมืองไทยนะครับ คนไทยพร้อมที่จะนำสิ่งใหม่ๆ ให้ชาวโลกได้รับชมนะครับ แบบนี้แหละครับพี่น้อง นำแต่สิ่งใหม่ๆ นะครับ เบิ่งชาวต่างชาติมาเห็นก็สนใจนะครับ งานนี้นะครับ ทางนี้ก็เพียบนะครับ เพียบจริงๆ ครับ ทางห้างก็กำลังหลั่งไหลกันออกมานะครับ
7:30 का है, एक 8 का है, हमारा 8 हो रहा है। Gate closes 10 minutes before departure. Gate closes 10 minutes before departure.
มาทางนี้ครับพี่น้อง ทางนี้ยิ่งเยอะนะครับ โอ้ย นะครับ คนนะครับ เพิ่นก็มีขายว่าวนะครับ ว่าวเล็กว่าวใหญ่มีหมดนะครับ ทางนั้นนะครับพี่น้อง ว่าวใหญ่นะครับ สุดยอดครับพี่น้อง ชุมชนนะครับ ชุมชนคลองหลวงนะครับ ชุมชนบางพลัด แต่ละชุมชนนะครับ เพิ่นก็สิมาขายนี่นะครับพี่น้อง มีทั้งว่าวเล็กว่าวใหญ่นะครับ คนไทยจัดงานแบบนี้นะครับ ชาวต่างชาติชื่นชอบเลยนะครับพี่น้อง ถูกใจมากนะครับ แบบนี้ บ่าวกิแหล่งยังถูกใจนะครับ มีแบบนี้ด้วยครับพี่น้อง ว้าว ว่าวใหญ่ ว่าวใหญ่ เล่นกันใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย บางคนก็ขึ้นสูงสูงนะครับ พู้น ว่าว LED ครับพี่น้อง บนท้องฟ้าพู้น ทางนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เบิ่ง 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 โอ้ย เพิ่นมีความสุข เพิ่นเล่นว่าวครับ แบบนี้ก็มีนะครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นนะครับ ซักพี่ซัก พี่สาวน้องสาวพุ้นนะ ว้าว เอาจนว่าหัวสักพุ้นล่ะ <laughs> คักเหลือคักหลายครับพี่น้อง คักหลาย ว่าวใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ใหญ่มากครับ โอ้ย เพิ่นซื้อลำใหญ่ ว่าวใหญ่ ว่าวใหญ่ สุดยอดนะครับพี่น้อง ลำนี้ ว้าว ว้าว เดินเกือบทั่วงานยังไม่หมดนะครับพี่น้อง เบิ่งฝรั่งเพิ่นชอบ เพิ่นชอบเลยนะครับ ชอบกันใหญ่เลย ทางนี้ก็ฝรั่งน้อยนะครับ เพิ่นเล่นว่าว โอ้ เป็นตาแพง ตาแพงนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เล่นเพราะเพิ่นกับพ่อ สองพ่อลูก เริ่มมาหลายแล้วครับพี่น้อง ดึกมาจักหน่อยเริ่มมาหลายแล้วนะครับ ภายในงานก็บรรยากาศก็สิพอประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็คึกคักหนาแน่นมากๆ นะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีว่าวใหญ่ธงชาติขึ้นอีกนะครับ ผู้ทางนั้นธงชาติไทยนะครับ ปลิวพะเวิมพะเวิมเนี่ยนะครับ เห็นได้นะครับพี่น้อง คนไทยนี่จัดแลนด์มาร์คนะครับ ทำการท่องเที่ยวไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชอบนะครับ แบบว่าจัดไว้ตลอดนะครับ ลำนี้ใหญ่มากครับพี่น้อง มาเบิ่งลำนี้นำกันนะครับ ลำนี้สิขึ้นแล้ว โอ้ ถือธนูพร้อมครับพี่น้อง ต่างชาติเห็นนะครับ ต่อแถวกันเบิ่งใหญ่เลยนะครับพี่น้อง ว้าว LED ลำนี้ใหญ่มากครับ สวยมากครับ นี่ครับ สวยจริงๆ ครับพี่น้อง เชือกเส้นใหญ่มากนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่น โอ้ คัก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 หลายครับ
ใช่แล้ว ไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ไป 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 ไปข้างใน ข้างในเริ่มต้น 30 บาท
คนมาหลายก็สิแล่นยากแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ทางนั้นนะครับ เต็มเลย ว่าวเล็กว่าวใหญ่ เต็มนะครับพี่น้อง กำลังหลั่งไหลกันเข้ามา
มาเลย
นี่คือว่าวธงชาตินะครับ ใหญ่มากครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการทำแลนด์มาร์คที่ดีมากๆ นะครับพี่น้อง เบิ่ง นักท่องเที่ยวต่างชาติให้ความสนใจเลยนะครับ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับ เต็มเลยนะครับ
ขาย 150 บาท ครับผม วันนี้มาจัดโปรโมชั่นกันเลย
ว่าวใหญ่สิขึ้นบ่ ลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง ลุ้นนำกัน ธงชาติไทยอย่างดี
100 บาท only
รักษาความเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมนะครับ แบบนี้ยังมีไว้ให้เห็นนะครับพี่น้อง บ่าวแบงอยู่บ้านก็เคยเล่นนะครับ ตอนยังน้อย แต่ตอนนี้อย่าเล่นแล้ว ทางนั้นทางลงเรือก็หนาแน่นนะครับพี่น้อง บ่แม่นแต่ทางเล่นว่าวครับ ทางลงเรือก็เพียบคือกันนะครับ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับ โอ้ย สวยงาม
นี่ 100 บาทพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมด
สวยงามมากๆ ครับ
มีอะไรให้พร้อมเล่นเลยใช่ไหมพี่ โอเค
เบอร์โทรคนขายด้วยนะ
โอเค
เผื่ออยากซื้อไปแจกไปอะไรอย่างเงี้ย ติดต่อได้เลย
ใช่แล้ว และอย่างที่บอกวันนี้ลมดีมากๆ ลมดีมากๆ จัดงานมา 7-8 วันแล้ว วันนี้ลมดีที่สุด โอ้โห จริงๆ พรุ่งนี้ก็จะพูดแบบนี้ว่าลมดีที่สุดนะ
เบิ่งครับ ยังคงหลั่งไหลลงมา เบิ่งครับพี่น้อง ป๊าด เยอะแท้เยอะว่านะครับ หลั่งไหลกันมาแบบเพียบเลยนะครับ เบิ่งทางนั้น ออกมาแต่หาง โอ้ เยอะจริงๆ ครับพี่น้อง เยอะจริงๆ นะครับ
สวัสดีครับ รับตัวไหนดีครับลูก รับตัวไหนดี ตัวไหนดี
ตะลึงเลยครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย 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 สิขึ้นบ่ มาลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง ว่าวตัวนี้นะครับ ว่าวบ่มีหางนะครับ
นี่เห็นไหม โอ้โห เป็นที่ถูกใจน้องๆ
เขาบอกให้ดึงเลยที่หัว
เพราะว่านี่คือว่าวแฮนด์เมดนะครับ ฝีมือชาวชุมชนเลย
ว้าว ขึ้นไปแล้ว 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 ขึ้นไปแล้ว
ไม่แพ้แม่
โอ้ยครับพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว ว่าว LED
อันนั้นเมื่อกี้แม่นอนตี 1
ใช่
เพิ่งตื่น
ขึ้นไปแล้วพี่น้อง ลงปุ๊บ
ตื่นผลัดกันนะครับ
โอ้ สวยจริงครับ
เพิ่งตื่น
เฮ้ย สวยงาม สวยงามครับพี่น้อง สำหรับว่าวใหญ่ LED เมื่อกี้นี่ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง สูงมากครับ ท่วมเรือเลยนะครับ โอ้ยนะครับ เรืออยู่นี่ครับ ว่าวอยู่นู่น
ใช่ ไม่ได้ โอ้โห กินไม่ได้ จะเอาเป็นอะไรนะ ผสมขนมต่อ
เบิ่งครับ โอ้ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้ว
โอ้ย อยู่ให้มันถึงหมดฤดูกาลเถอะ
สุดยอดนะครับพี่น้อง
ขนาดนี้นะ เรียกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวกิแหล่งเพียงแต่มาอัปเดตงานให้พี่น้องได้รับชมก็ส่ำนี้ก็เห็นได้นะครับ พี่น้อง คนไทยนี่พร้อมที่จะเสนอสิ่งใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมอยู่เรื่อยๆ นะครับ มีงานขึ้นมาทุกอาทิตย์นะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งได้ทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง สำคัญนะครับพี่น้อง สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ถูกลงไปอีกนะ